เอาละคราวนี้ เมื่อกี้มันอะไรคือ Q มาได้ยังไง คราวนี้มาดูวิธีการเลือก journal นะ นะครับ นี่คือโลโก้ของโลโก้ของวารสาร นะครับ ผมก็เลือกเอาโลโก้ที่ผมคุ้นเคยนะ ผมก็เลือกเอาเฉพาะโลโก้ที่ของของวารสารที่ที่ผมเคย เอ่อส่งไปนะครับ ก็ที่เห็นอย่างเงี้ยนะฮะ แค่ดูโลโก้เนี่ย มันก็ช่วยแล้วล่ะ ว่าเราควรจะลงวารสารไหน ถ้าเกิดคนที่คุ้นเคยหน่อยพอมีประสบการณ์หน่อยเนี่ยมองไปเนี่ยรู้เลย มองไปถ้าส่งอันเนี้ยโอกาส โดน reject สูงมากนะฮะถ้าส่งไปเนี่ยพอได้เห็นภาพออกเหมือนกันนะครับ นะ กลับมาด้วยกระบวนการนิดหนึ่งอันนี้สำคัญนะ จริง ๆ แล้ว behind the scene ของคุณภาพทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้ Q ต่างๆ impact factor ต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ชื่อเสียงในอดีตก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับ แต่อีกส่วนนี้สำคัญมากที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดจริงๆ มันเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้คือการ peer review เนี่ย นะผมเป็นผมเป็น editor อยู่ประมาณสองวารสาร สมัยก่อนก็สมัยก่อนสี่วารสารนานาชาติ สุดท้ายแล้วหนักมากนะ เหนื่อยที่สุดแหละครับ ก็ลาออก step down ลงมานะครับ ไม่เอาแล้วก็เหลือแค่สอง นะแค่สองนี่ก็ยังเหนื่อยเลย เพราะเราต้อง assign reviewer ทำให้เรารู้ว่าคุณภาพมันอยู่ที่การรีวิว คนในโลกมีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคน เราเลือกคนมาสามคนให้มาอ่าน โชคดีไปเจอคนไปโชคดีไปเจอคนที่เขาเอ่อ positive ก็โชคดีไป ไปเจอคนที่อะไรก็ติหมดเลยก็โชคร้ายไป เพราะฉะนั้น peer review เนี่ยมันก็คือมันเป็นส่วนที่ที่อยู่ลึกๆจริง ๆ นะ นะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกัน เราจะไปดูที่ดัชนี แต่แต่จริง ๆ แล้วถ้าว่ากัน ตามถ้าตาม อุดม อุดมคตินะ ideal case เลยเนี่ย peer review ดี วารสารดี ผลบทความดี การให้อิงสูง ผลงานมีคุณภาพ มันมีมันมีจริงๆมันมีจริง ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีจริง มันมีเกิดขึ้นจริง ๆ วิธีก็ดูวารสารที่มันเก่าๆเก่าๆนะ แล้วก็ เอ่ออะไรอะ ลงยากๆนะครับ